สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงเที่ยงนะครับ เที่ยงเที่ยงนี้ก็ฝนตกนะครับ <laughs> บรรยากาศฝนตก <coughs> วันนี้มาพร้อมกับ ฝนตกยามเที่ยงเที่ยงนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม โอเคนะครับผม พายุเข้าช่วงนี้นะฮะ มากับบรรยากาศ สถานที่เดิมๆนะครับ เพิ่มเติมคือ ความสวยงามของต้นไม้ของพืชผักที่โตขึ้นทุกวันนะครับ แล้วก็ พืชผัก ที่โตขึ้นทุกวันนี่ฮะวันนี้ก็ต้องเก็บอีกแล้วนะครับกระเจี๊ยบในสวนเรา ตอนนี้ฝนก็กำลังตกนะครับผม ฝนกำลังตก วันนี้เดี๋ยวก็จะมาเก็บกระเจี๊ยบอีกแล้วนะครับ กระเจี๊ยบก็ลูกใหญ่ นี่ ไม่ใช่กระเจี๊ยบนี่บวบงูนะครับผม บวบงูเก็บทุกวันนะฮะ นี่ นี่ นะฮะ บวบงู รวมถึงกระเจี๊ยบนะครับ กระเจี๊ยบก็มีให้เก็บทุกวัน ส่วน ตอนนี้ฝนกำลังตกอะลงปล่อยๆเลย กล้วยก็เดี๋ยว สิ้นเดือนเจอกัน เครือนี้ สองเครือครับสิ้นเดือน จัดการเลยสองเครือสิ้นเดือนนะครับตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดเลย สวัสดียามเที่ยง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 กับบรรยากาศฝนลงเม็ด นี่ก็อีกเครือหนึ่ง กล้วยไข่นะครับผม กล้วยไข่ แก้วมังกร บวบเหลี่ยม เอาขึ้นโอ้ยฝนลงเม็ดใหญ่เลย เดินเลาะไป นี่บวบงูครับ ผลผลิตจากสวนเรา เดี๋ยวค่อยเก็บตอนเย็นก่อนกลับบ้าน สวัสดียามเที่ยงเที่ยงโอ้ยไม่ไหวแล้วฝนฝนฝน ฝนลงเม็ดครับ ลงเม็ดปล่อยๆวันนี้ก็จะมาตัดหญ้าเหมือนเดิมครับเครื่องตัดหญ้าผมก็พร้อมแล้วนะครับผม เครื่องตัดหญ้าผมก็พร้อมแล้ว กับบรรยากาศฝนตกแต่รอให้ฝนซาซาซะหน่อย เดี๋ยวก็จะตัดหญ้านะครับ ตอนนี้ฝนลงเม็ดแบบปล่อยๆ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะฮะในสวนเรา วันนี้ก็อยู่ที่สวนที่ไร่เหมือนเดิมครับเข้าสวนเข้าไร่ทำกิจกรรมในสวนทุกวันนะฮะ ตัดหญ้า ในสวนพุทราด้านล่างนะฮะเหลืออีกประมาณหน่อยหนึ่งก็จะเสร็จแล้วในสวนพุทรานะครับ แล้วก็จะขึ้นมาด้านบนฮะด้านบนนี้เดี๋ยวก็ จะทำการตัดเหมือนกันนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็ทีนี้ก็ถึงกิจกรรม ถ้าฝนไม่มีก็ ฉีด ปุ๋ยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยฉีดไม่ได้ เสียงบประมาณ เสีย <coughs> ปุ๋ยทิ้งเปล่าๆครับทั้งปุ๋ยทั้งยาไล่แมลงก็ไม่สามารถฉีดได้ นะครับวันนี้ก็ซื้อนี่ฮะ ดินเพาะกล้า เอามาใส่ต้นฝรั่งแน่นอนเลย ส่วนน้ำมันก็เตรียมมาพร้อมแล้วครับ น้ำมันก็เตรียมมาพร้อมแล้ววันนี้ จะทำการตัดหญ้าในสวนเรานะครับผม ตอนเย็นก็จะเก็บผงเก็บผักกลับบงกลับบ้านเดินดูสวนแล้วก็กลับนะครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวรอ ฝนหยุดตกแล้วก็จะทำการตัดหญ้าครับวันนี้โอเคนะครับผม เดี๋ยวตอนเย็นเรามาเก็บผักด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวดูว่าผมตัดหญ้าไปได้ไปถึงไหนแล้วด้วย นะครับในสวนเราหญ้ารกหญ้าเยอะนะครับผมหน้าฝนก็อย่างนี้แหละฮะ สวนกล้วยก็ออกปี เกือบทุกต้นแล้วครับในสวนเรา ด้านบนกล้วยไข่เหลือแต่กล้วยน้ำว้า สามสี่ ต้นที่ยัง ไม่ออกปีนะครับส่วนด้านล่างก็จะมีกล้วยหอมทองที่ออกปีแล้วกับกล้วยเล็บมือนางก็ออกปีแล้วนะครับผม ออกหวีได้สองสามหวีแล้วของกล้วยเอ่อ เอ่อหอมทองนะครับหนึ่งต้นน่าจะเป็นกล้วยหอมทองปทุม นะครับผมโอเคนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตัดหญ้าก่อนครับวันนี้ เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับผมตอนนี้ฝนก็เริ่ม ซาซาแล้วฮะไปปล่อยแล้ว เมื่อกี้ตกพอสมควร นะฮะขณะนี้ก็ <laughs> ตกตั้งแต่เที่ยงฮะเที่ยงกว่าๆยันบ่ายสอง นะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าๆแล้ว ยังไม่ทำอะไรเลยผม มา นั่งไปนั่งมา ในกระท่อม นั่งไปนั่งมาในกระท่อมฮะ นี่ หักซะแล้ว หักซะแล้วนะครับผม ค้าง บวบงูผม ระบบหักซะแล้ว เมื่อกี้ผมก็ขุดหลุม เดี๋ยวจะเอาขึ้นซะหน่อย ขุดหลุมเสร็จนะครับ เดี๋ยวระบบหักเลยอะ รับน้ำหนักไม่ไหวฝนตกใส่ใบจัด ไม้ก็เป็นไม้เก่าด้วยไม้ไผ่อันนี้ ไม่เป็นไรผมมีไม้ไผ่เยอะ ผมตัดมา ผมจะไม้ไผ่นี่ทำเป็นหลัก <coughs> หยิบเอาซะหน่อย อืม ลำนี้แหละ ลำนี้นี่ฮะ ใส่ซะหน่อย ลงหลุมไปเลย นี่ โอเคครับผม เดี๋ยวจัดการ ทำให้เรียบร้อย ระบบ ร่วงเลย หนักใบจัดรวมถึง ลูกด้วย นี่ห้อยเต็มเลย นะครับบวบงู เดี๋ยวเย็นนี้ก็เก็บกลับบ้านอีกฮะนี่ บวบงูนะครับผมโอเค เดี๋ยวขออนุญาตทำ ซ่อมแซมค้าง ต้นบวบงูผมก่อนฮะ ระบบ หักเลยฝนตกไปเมื่อกี้โอเคครับผม เดี๋ยวฝนซาๆหน่อยผมว่าน่าจะตัดหญ้าได้แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปตัดหญ้าครับผมเดี๋ยวซ่อม นี่ให้เรียบร้อยก่อนโอเคครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะห้าโมงเย็นกว่าๆแล้วนะครับผมเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน ห้าโมง สิบกว่านาทีได้ครับจะยี่สิบละ ตอนนี้ก็อยู่สวน อยู่ไร่เหมือนเดิมนะครับผม ก็เมื่อวานเก็บพริกไปวันนี้ก็ น่าจะเก็บ ได้แค่ มะระขี้นกกับผมว่าเพราะว่าแม่เขามาเก็บไปแล้ว อู้ ดูซิกี่หวีดิหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกหวีกล้วยหอมทองนะครับผม จะมีหวีที่เจ็ดหรือเปล่า แต่น่าจะไม่ถึงหวีที่เจ็ดผมว่าน่าจะอยู่ที่แค่หกหวี ผมถือว่าโอเคแหละสำหรับต้นแรกของสวน นะครับ นอกนั้นผมก็ตัดไปตัดหน่อไปตัดยอด ก็เหลือไว้ต้นหนึ่งไม่ได้ตัด นอกนั้นจะตัดฮะ เดี๋ยวเขาตัดเครือตัดอะไรมาหน่อย เตรียมตัวนะครับผมชุดนี้เตรียมตัวขยายพันธุ์นะฮะ ขยายหน่อ โอเค ครับผม เดี๋ยวเราเดินดูสวนก่อนดีกว่านะครับผม วันนี้ เดินดูสวนก่อนดีกว่า นะครับผม วันนี้ก็ตัดหญ้าไปได้หน่อยหนึ่งครับเนื่องจากฝนตกตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่ายสามโมงเย็น กว่าๆผมได้ตัดประมาณแค่ชั่วโมงเดียว ก็ได้ตัดได้นิดหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันอีกทีครับ โอ้เดี๋ยวต้องมาตัดพวกหน่อกล้วยซะละ ตัดออกอีกหน่อกล้วย นะครับผม กำลังแตกปีกำลังแตกเครือ กำลังลูกใหญ่ฮะนี่ กำลังลูกใหญ่หลายเครืออยู่พอสมควรครับในสวน แล้วกำลังออกปีอีกก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็กระเจี๊ยบแม่เก็บไปแล้วนะครับบวบงูแม่ก็เก็บไปแล้ว แกมาเมื่อกี้ ตอนที่ผมตัดหญ้าอยู่ นะครับ ต้นนี้ก็กำลังออกปีนี่ ส่วนตัวนี้ออกปีแล้วนะครับ อันนี้ออกปีแล้ว โอ้โห ใบกล้วยก็ยังไม่ได้มาตัดนะฮะ ใบกล้วยก็ยังไม่ได้มาตัด ออกปีอยู่หลายเครืออยู่พอสมควร นะฮะ ประมาณอีกประมาณสัก สามเครือ สามปีได้ตอนนี้กำลังออก แล้วก็จะแทงออกเรื่อยๆเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆฮะ กล้วยในสวนเรา ทยอยทยอยแล้ว โอ้ ต้น นี่อะไรนะ เงาะโรงเรียนนะฮะ เงาะโรงเรียนในสวนเรา โซนนี้จะตัดเป็นโซนสุดท้ายครับเพราะว่าจะเราจะไปขุดมันเทศด้วย จะลองขุดมันเทศดูว่าเป็นหัวหรือยัง ขุดมันเทศเสร็จก็จัดการเลยฮะ นี่ก็อีกปีหนึ่ง ใหญ่เลยนะครับ โอเค ต้นนี้ ยังดูไม่เท่าไหร่เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆฮะ ไม่รู้เป็นโรคหรือเปล่าถ้าเป็นโรคก็จัดการ ตอนนี้อยู่ที่สวนนะผม ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนเดินดูสวนวันนี้ก็ฝนตกทั้งวันนะฮะ ตอนเช้าก็ตกตอนบ่ายตอนเที่ยงก็ตกยันบ่ายสามโมงเย็น ยันเกือบเกือบบ่ายสามโมงบ่ายสามโมงนั่นแหละเพราะผมเริ่มตัดหญ้าตอนบ่ายสามโมงกว่า ด้านหลังนี้ก็เป็นสวนกล้วยนะครับผม ด้านหลังนี้ก็เป็นสวนกล้วย ในสวนเรา อืม ละมุดก็สวยมาเลยผม หลายต้นอยู่ประมาณสิบกว่าต้นสิบเอ็ดสิบสองต้นละมุดก็สวยมาเลย นะครับผมเงาะก็สิบต้น ลำไยคิดตันก็สิบต้นนะครับผม ดูไปเรื่อยๆครับนี่ โซนนี้ก็จะตัด ค่อยมาตัดฮะ ส่วนกล้วยน้ำว้าบวกกล้วยไข่บวกกล้วยหอมเขียว บวกกล้วยหอมทองจะอยู่โซนนี้ หอมทองที่จะขุดมาก็จะประมาณโซนนี้ โซนแถวนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมทอง นะครับ โอ้โหรอดหรือเปล่านี่ ลำไยคิดตันต้นนี้นี่ รอดหรือเปล่า โอ้ยนอ ยังได้อยู่นะ ยังแข็งอยู่ ถ้าขูดดูนี่ก็ยังเขียวอยู่ รอเขาแตกใหม่ถ้าไม่แตกก็ต้องซื้อมาใหม่ นะครับ ส่วนต้นอื่นที่ผมกั้นให้ก็ โอเค นะฮะ <coughs> โอ้โห สุมบวบ หอมผม ยาเขาแล้ว ได้กี่ต้นห้าหกต้นแล้วมั้ง สองสี่ห้าต้น ไม่ถึงหก นอกนั้นไม่ขึ้น โอเค โอ้หกต้น โอเคหกต้นก็หกต้น <laughs> บวบหอม นอกนั้นไม่ขึ้น ส่วนนี้ก็กำลังจะ กำลังจะแตกใบใหม่ <coughs> กำลังจะแตกใบใหม่นะครับผม โอ้ นี่ ถั่วฝักยาว ส่วนต้น ลำไอ้ต้นลิ้นจี่นอพอนี่แตกใบใหม่แล้ว ใบสวยเลย ส่วนนี้ กำลังสวย นอกนั้นก็ไม่รอด เหลือได้มั่งไม่ได้มั่ง เกษตรก็อย่างนี้แหละครับ <coughs> ค่อยเป็นค่อยไปครับ ช่วงนี้แดด ลมฝนแรงลมดี ฝนดี น้ำดีช่วงนี้ฮะ ต้นนี้ก็แตกยอดเลย ต้นลิ้นจี่นะพอหนึ่งก็แตกยอดดีจัง <coughs> เดี๋ยวก็จะมาเก็บ นี่เลยฮะ ไอ้ ก็เรียกอะไรอะ มะระขี้นกแม่คงสั่งแม่สงสัยคงยังไม่ได้เก็บ ผมต้องเป็นคนเก็บแล้ว นี่ก็อีกเครือหนึ่ง ได้เท่าไหร่ก็ว่ากันฮะ เดี๋ยวก็จะเก็บขึ้นไปนะครับ เหลือแค่โซนนี้โซนเดียวครับที่นี่เพราะโซนด้านในผมตัดละ โซนด้านในนี่ผมตัดละ เนี่ยฮะ ตรงนี้จะตัดยากหน่อยเพราะว่า นี่ เจอเจ้าลูกใหญ่นี่ เอาไว้ทำพันธุ์ว่าแม่บอก ขึ้นใหม่ก็เน่า บางลูกก็โดนน่าจะโดนเพี้ยโดนหนอนแล้วล่ะ นะครับ นี่ ถ้าไม่ได้ก็เน่า ส่วนมากจะเน่า นี่ก็เป็น โซน ที่ผมตัดไปเมื่อเย็นเนี่ยตอนบ่ายสามตอนฝนหยุดผมก็เริ่มเลย ลงมือเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตัดใหม่อีกรอบหนึ่ง พรุ่งนี้มาตัดใหม่อีกรอบหนึ่ง อืม โดนฝนไปก็ฉ่ำขึ้นมาอีกงอกขึ้นมาอีก นี่คืออีกลูกหนึ่ง ใส่แม่ไม่เห็น แม่ไม่เห็น กำลังจะโรยแล้วฮะ ชุดนี้กำลังจะโรยแล้ว เดี๋ยวปลูกแซมใหม่ ชุดนี้กำลังจะโรยแล้ว เดี๋ยวปลูกแซมใหม่นะครับผม ส่วนเอ่อ <coughs> พวกต้นพยูนผมก็ตัดแต่งกิ่งไปฮะ ต้นพยูนตัดแต่งกิ่งไปออกให้เขาเป็นลม ตัดกิ่งด้านล่างออก นี่ฮะ ตัดกิ่งด้านล่างออก แล้วก็จะเป็นทรงพุ่มเลย ตอนที่ฝนก็กำลังจะตก อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย นะครับเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยซะหน่อย นี่ นี่ก็ยังไม่ได้ตัด เดี๋ยวว่าจะตัดซะหน่อย โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาต เก็บพงเก็บผักเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับผม แล้วก็จะตัดแต่งกิ่งต้นพะยูนด้วย ส่วนฝรั่งสามต้นนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย โอเคครับเพราะว่าฝนตก ฝนตกดีวันนี้ เป็นชั่วโมงเลยครับ ตกไปปล่อยโอเคครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรกลับบ้านแล้วนะครับผม ได้เวลากลับบ้านแล้วฝรั่งก็หลายลูกเลย ไม่ได้ห่อ หลายลูกไม่ได้ห่อ หลายลูกเลยไม่ได้ห่อ แล้วผมก็ เก็บมะละมาได้ถุงหนึ่งนะครับเมื่อกี้ เก็บมะละมาได้ถุงหนึ่งนะครับแล้วก็จะกลับบ้านนะครับ วันนี้ก็มาตัดหญ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาตัดหญ้าครับ ช่วงนี้ตัดหญ้าบ่อย หญ้าขึ้น รกเยอะนะครับในสวนเรา ก็ตัดได้ พอสมควรแล้วครับด้านหลัง ถ้าไม่ตัดนี่โหเดินยากนะฮะ หญ้านี่ถ้าครึ่งหน้าแข้งเลย หญ้านี่ยาวมาก ในสวนเรา เดี๋ยวโซนนี้ไว้ตัดโซนท้ายแต่ท้ายก็จะตัดพวกโซนนี้ด้วยโซนนี้ก็ยังไม่ได้ตัด กล้วยหอมช้างลูกใหญ่ๆนี่ก็ออกปีแล้วสองปี สองต้น ไปดูว่าจะ ลูกใหญ่ไหมผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ญาติเขาบอกมาอย่างนั้นฮะ โอเค วันนี้ก็ น่าจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม อยู่สวนอยู่ไร่เข้าทำกิจกรรมในสวน วันนี้ก็ใส่ขี้วัว ไป โคนต้น พวกกระเจี๊ยบแล้วก็ แก้วมังกรรวมถึง ต้น บวบงู แล้วก็บวบเหลี่ยม แต่ก็ยังใส่ไม่หมดครับ ทยอยใส่ เพราะผมไม่ได้ตัดหญ้าผมก็เลย ถอนหญ้าแล้วก็ ใส่ขี้ขี้วัวเข้าไป นะครับผม ได้เกือบจะครบแล้ว นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาใส่ต่อโอเคครับวันนี้ก็ จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผมขอบคุณเป็นอย่างสูง เกษตรทำซะนะครับวันนี้ฟ้าเริ่มโปร่งแล้ว แต่ไม่รู้จะตกอีกเปล่า ฟ้าเริ่มโปร่งบางส่วน แต่บางส่วนก็ยังอึมครึมอยู่ โอเคนะครับผม สวัสดียามเย็นๆ เกษตรทำซะครับผมสนุกดี นะครับสวัสดีครับ